The Brutalist ภาพยนตร์ดีกรีรางวัลที่ยาวถึง 3 ชั่วโมง 35 นาที ที่เล่าถึงสถาปนิกที่หนีจากสงครามมาอเมริกา เพื่อหวังจะสร้างตัวสร้างงานและสร้างครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง โดยมีนายจ้างจากอเมริกาที่อยากจะให้เขาสร้างอาคารแห่งหนึ่ง โดยใช้ความรู้ความสามารถที่เขามี แต่ในการมีชีวิตอยู่ในอเมริกานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเขาต้องต่อสู้เกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมกัน ทั้งสถานะการเงิน ศาสนา และเชื้อชาติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ คุณกำลังฟัง วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา คือพอดแคสต์ที่จะมารีวิวภาพยนตร์ซีรีส์ที่ไม่ซีเรียส ทั้งเก่าและใหม่ ดำเนินรายการโดยสิทธิพล ดวงมณี และวรธรรมจันทึก อยากถามคุณ WC1 นิดนึงว่าถ้าสมมติมีหนังที่กำลังเข้าฉายเนี่ย เรื่องนึงน่าสนใจมากเลย แต่มันยาวถึง3
ครับ
ชั่วโมงครึ่งอ่ะคุณอยากดูไหม
ก็บอกตรงๆนะถ้าส่วนตัวนะไม่อยากดูนะคือ
ครับ <laughs> ทำไม
มันนานเกินไปใช้คำนี้ เพราะเอาจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยไม่เคยดูหนังที่นานเกือบ3 ชั่วโมงมาก่อน ใช่ในโรงนะย้ำว่าในโรงนะว่าไม่เคยดูหนังที่นานมากๆคือแบบแม็กซ์สุดเลยก็คือ2 ชั่วโมงครึ่ง
เคยดูหนังโรงแล้วยาวที่สุดก็คือเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว
ครับ
หนังของมาร์ติน สกอร์เซซีชื่อว่า Killer of the Flower Moon
อืม
3 ชั่วโมง 26คุณพระ
อืม
แล้วลุงแกทำหนังนานด้วยไงแต่ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะนานขนาดนี้แต่ก็ก็ดูเพลินๆนะจำได้ว่าตอนไปดูเนี่ยคือกูปวดฉี่มาก
ครับ ครับ
เดินวนเวียนอยู่หน้าโรงอะไรพวกเนี้ย
อ่าอืม
<laughs> ว่าแบบกู เราไม่อยากขาดตอนไงนะฮะ
ครับ
ก็อันหนังเรื่องนั้นก็3 ชั่วโมง 26ที่ยาวที่สุดแล้ว มาในปี
อืม
2025 มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ เรียกว่านี้เป็นมหากาพย์ของบรรดาหนัง Best Picture ของออสการ์เลยทีเดียว The Brutalist หนังนี่ยาว3 ชั่วโมง 35 นาที ผมรู้สึกว่าจะบ้าตายทำไมต้องทำอะไรยาวขนาดนั้นด้วยวะ
ใช่
นะฮะ
ใช่
เพราะว่าในหนังในยุคนี้เนี่ยยาวถึง3เอาง่ายๆแค่3 ชั่วโมง 15เนี่ย แทบจะไม่เห็นแล้วนะ เพราะ
น้อยมากน้อยหรือแทบไม่มีเลยดีกว่า
ว่า มันน้อยมาก ใช่ เพราะว่า ด้วยความที่ ยิ่งหนังนานรอบฉายของคุณต่อโรงภาพยนตร์1โรงก็จะน้อยลงแต่ Brutalist เนี่ย กูยาว3 ชั่วโมงครึ่งกูไม่แคร์ ตอนที่เขาประกาศความยาวอ่ะก็มีคุณผู้ชมหลายๆคนที่แบบว่ามีทั้งฝั่งแบบว่าโอ้ไม่อยากดูอ่ะเพราะมันยาวก็อีกฝั่งนึงน่าดูมากเลยมันทำให้รู้สึกเหมือนกลับไปดูหนังโรงภาพยนตร์ในยุคเก่ามากขึ้นผมก็เอ๊ะมันยุคเก่ายังไงวะ ผมไปหาข้อมูลมาว่า หนังยุคเก่าๆ70 80 90ด้วยก็ได้อะ
ครับ
สมัยนั้นนะในยุคฟิล์มภาพยนตร์ค่อนข้างยาวเว้ย
อืมใช่
ยาว3 ชั่วโมงมากๆเลย
หนังไทยก็มีนะ
เรื่องอะไรครับ
สุริโยไทย
ว้าย
ตำนานตำนานหนังไทยของ
ท่านมุ้ยท่านมุ้ย
ผมลืมชื่อแล้วท่านมุ้ย
ท่านมุ้ยท่านมุ้ย
ใช่ใช่ก็คือเป็นหนังไทยเขาเรียกว่าอิงประวัติศาสตร์ที่ นานมากๆเกือบ4 ชั่วโมงอะฮะ ผมจำได้ผมสมัยผมเด็กน้อยหอยสังนี่อยู่ต่างจังหวัดก็ เคยไปดูในโรงมาอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นยังเด็กอยู่ อืม
โอ้เหรอคุณทันเหรอคือผมมันไม่ทันนะตอนที่มันฉาย เพราะว่าไปรู้จักหนังเรื่องสุริยะไทยอีกทีก็คือตอนช่อง7เอามาฉายอะ
อ่าใช่คือตอนนั้นอืม
คือช่อง7 เอามาฉายบ่อยมากอะ
ใช่
แต่ในฮอลลีวูดเนี่ยการทำหนังยาว3ชั่วโมงในยุคนั้นอะ สบายๆ
ครับ
ผมมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ทำงานเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยที่เขาหนุ่มๆ ไปดูหนังเรื่อง Dances with อะไร Dances with Wolves ของเควินคอนเนอร์
ครับ
ฉายที่โรงภาพยนตร์สกาล่านะครับ หนังยาว3ชั่วโมงกว่า เขาบอกว่าแบบนี้ ด้วยความที่หนังมันยาว3ชั่วโมงนี่นะ เขาจะมี intermission intermission ก็คือพักครึ่ง
ครับ
ให้คุณผู้ชมในโรงเนี่ยไปเข้าห้องน้ำไปสูบบุหรี่ไปอะไรว่ากันไปแล้วค่อยกลับมาดูหนังอีกครั้งหนึ่ง โดยโรงสกาล่าเนี่ยพอถึง intermission ปุ๊บเขาจะปิดม่านจอ
ครับ
ภาพยนตร์ปิดไปแล้วให้คนดูไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ว่าง แล้วก็กลับมาเปิดม่านฉายต่อ มันเป็นวัฒนธรรมการดูภาพยนตร์ในยุคนี้ที่มันหาไม่ค่อยได้นะ
ใช่ฮะ
ที่มันผมไม่มีอ่ะเอาเวนเจอร์ฉาย3ชั่วโมงก็ไม่มี intermission แม้แต่ Killer of the Flower Moon ที่ผมไปดูก็ไม่มี intermission อะไรอีกอ่ะThe Godfather Part 2 ตอนนั้นเขาฉายในครบรอบ50ปี
ครับ
คือดั้งเดิมมันมี intermission ให้คนไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชันแบบ remaster 4K อ่ะก็มันคือ
ครับ
intermission ก็จริงแต่ว่า
ใช่
ไม่ต้องลุกไปไหนนะครับหนังจะฉายต่อเขาจะไม่
ใช่
แช่ภาพเอาไว้นะฮะ
เหมือน The Lord อะ The Lord of the Ring ที่ Remaster 4K ที่เอากลับมาฉายในไทยอยู่ช่วงหนึ่งก็เขาเรียกว่าไงอะเป็นเวอร์ชัน Extended Director Cut ก็คือเวอร์ชันที่แบบ นานอะ200กว่านาทีเหมือนกันก็เกือบ3อะ เขาก็ไม่มีพักครึ่งนะ
แต่ The Brutalist
ครับ อืม
ทำมาเพื่อ มีอะไรแบบนี้เลยคือมี intermission ให้คนมาเข้าห้องน้ำนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยไปฉายครั้งแรกที่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิสอิตาลี
ใช่ ครับ
ก็ เรียกว่าไงดีนักวิจารณ์หรือว่าสื่อมวลชนที่ไปดูก็คือฮาพอสมควร ด้วยความที่เป็นคุณภาพของหนังด้วย แนวของหนังและก็ลักษณะการถ่ายทำ มันน่าสนใจเพราะว่ามันเหมือนมันย้อนกลับไปในยุคฟิล์มที่รุ่งเรืองและหนังก็นั้นพูดถึงเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมอยู่ด้วย แล้วก็ตัวละครที่เป็นยิว หนีสงครามจากยุโรปมาอยู่อเมริกาแล้วก็มาสร้างเนื้อสร้างตัว
ใช่
แต่ด้วยความที่เชื้อชาติที่แตกต่างกันศาสนาที่แตกต่างกันมันก็ ก็ใช้ชีวิตอยู่ยากอยู่ประมาณพอสมควรเนาะ The Brutalist เนี่ย ถ้าคนที่ทำงานด้านสถาปนิกหรือเรียนทางด้านเนี้ย ก็จะงงว่าอ๋อมันเป็นชื่อมันไม่ศัพท์ของทางสถาปนิกไม่ใช่เหรอ ใช่ครับเพราะว่า brutalist เนี่ยมันหมายถึงสถาปัตยกรรมที่เน้นการใช้คอนกรีตเปลือย และรูปทรงที่เรียบง่ายเพราะว่าในยุคนั้นสงครามเนี่ยมันหาพวกเหล็กกล้าอะไรพวกนี้ยาก
ใช่
นะครับมันก็เลยต้องใช้ปูนเปลือย ปรากฏว่าใช้ไปใช้มาออกแบบเฮ้ยก็ดีนี่หว่าใช้ปูนเปลือยอย่างเดียวแล้วก็ สร้างให้มันเป็นรูปทรงเลขาคณิต ถ้าคุณผู้ฟังยังแบบว่า brutalist คืออะไรหรอในประเทศไทยมีไหม มีครับคุณผู้ฟังลอง search ใน Google นะแล้ว search ว่ามัสยิดอิสลามที่อยู่ตรงหัวหมากนั่นก็เป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่เป็น brutalist หรือเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เป็นตึกเก่าอันนั้นก็คือ brutalist ที่แบบ เป็นจุดเริ่มต้นของในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ด้วยความที่ผมกับคุณวีซีบอลไม่ได้จบสถาปนิกนะ อาจจะไม่สามารถแบบอธิบายให้มันเป็นแบบสถาปนิก
ใช่
อธิบายจริงๆอะว่าแบบอ๋อรูปทรงเป็นอย่างนี้ม้วนโค้งอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อธิบายเท่าที่แบบให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพประมาณนี้
When dogs get sick, they often bite the hand of those who fed them, until someone mercifully puts them down.
Promise you won't let it drive you mad.
I promise.
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สถาปนิกคนหนึ่งที่ชื่อลาสโล ทอธ เขาเนี่ยอพยพหนีจากสงครามนะจากยุโรปแล้วกันแล้วก็ เขาเรียกว่าจะหนีเข้ามาตั้งตัวในอเมริกาซึ่งก็เป็นช่วงที่แบบ อเมริกายุคใหม่กำลัง เปลี่ยนแปลง โครงสร้างบ้านเมืองการเมืองเอยเศรษฐกิจเอยอะไรประมาณนี้ ซึ่งพอเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็มาอาศัยอยู่กับญาติของเขา ซึ่งแต่ก็เกิดความมีคอนฟ lict เล็กๆกันละกันในเรื่องของศาสนา หลังจากนั้นเนี่ยกลับกันก็มีลูกค้า ผู้มั่งคั่งลึกลับรายหนึ่งเข้ามาติดต่อ ขอให้ ทางบริษัทที่ ตัว ลาสโลทอสเนี่ยอาศัยอยู่เนี่ยไปช่วยออกแบบ สถานที่แห่งหนึ่งให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยไปไปมาจับพลัดจับผลูก็ ผลงานก็กลายเป็นที่โดดเด่นชื่นชอบของพวก ลูกค้าพวกนั้น
อันนี้มันเป็นเรื่องย่อแบบคร่าวๆที่เราอยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังรู้แค่นี้พอ เพราะข้างในเนี่ยมันเป็นมหากาพย์ชีวิตจริงๆ3 ชั่วโมง 35นะคุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าโอ้โหหนังต้องยืดย้วยแน่ๆ แบบว่าตั้งกล้องยาว2 นาทีแบบหนังพี่เจยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ <laughs> มันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ อยู่ในนั้นอีกเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ภายใน ส่วนภายนอกก็คือการที่ลาสโลต้องสร้างไออาคารแห่งนี้ ให้กับแฮร์ริสันให้ได้ถือว่าเป็นงานชิ้นโบแดง
ครับ
จัดๆเลยของเขา ถ้าสร้างที่นี่ได้เขาดังทันที
ก็พูดตรงๆว่าผมอะอยากจะขออนุญาตแบ่งเป็นสองท่อนตาม ภาพยนตร์เลยเพราะเขามีพักครึ่งเนาะ ซึ่งตัวผมเนี่ยผมชอบครึ่งแรก มากกว่าครึ่งหลัง ตอนนี้ขออนุญาตเริ่มก่อนว่าก่อนที่จะรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ผมมีความกังวลว่าเฮ้ย มันจะเป็นหนัง slow burn หรือเปล่า หนังมันจะง่วงหรือเปล่าและเล่นตั้ง3ชั่วโมงด้วย เราก็กังวลแหละเพราะเราเห็นเขาเรียกว่าไงอะ teaser เรื่องย่อเอยอะไรเอยเนี่ยเราก็กลัวว่าจะเป็นหนังอินดี้หนังแบบ slow burn เนิบๆแต่ปรากฏว่าไม่เลย มันดูแล้วมันก็เข้มข้นมากใน part ที่2ผมขอแบ่งเป็น part ละกันนะ part 1 part 2 part 2หรือครึ่งหลังเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่อเขาเรียกว่าต่อจะบอกว่าต่อไม่ติดก็ไม่เชิงเขาเรียกว่า ไม่ได้ enjoy เท่า part แรกครึ่งแรกเนี่ยทำออกมาได้สนุกกว่าสำหรับผมครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆแบบเนื้อเรื่องคือแบบไปเร็วเลยตึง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  ภาพยนตร์เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะเสียดสีจะบอกว่าเสียดสีไม่เชิง พยายามให้เห็นในแง่ของพลเมืองชั้นสองอ่ะของการเป็น ผู้อพยพเข้ามาเหมือนถ้าเราแบบย้ายไปอยู่อเมริกาเราก็ต้องเป็นพลเมืองชั้นสองไปเป็นแบบ โอ้โหกว่าจะเป็นที่ยอมรับกว่าจะพิสูจน์ตัวเอง ในหลายๆอย่างอะไรพวกเนี้ย ก็ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับตัวละคร ในเรื่อง ของลาสโล ทอธ ในภาพรวมแล้วกันผมถือว่ามันก็เป็นภาพยนตร์ที่ สำหรับผมคือดูเพลินๆ และ enjoy กับ part แรกมากกว่า part 2และที่สำคัญคือผมชอบเลยนะตามที่เขาได้รางวัลเลยคือภาพสวยมาก ภาพสวยแบบทุกเฟรมทุกช็อต ดีจริง แต่ว่าเรื่องของ sound ประกอบเนี่ยผมรู้สึกว่ายังเฉยๆ ไม่รู้เหมือนเขาได้รางวัลด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดเกี่ยวกับเพลงประกอบเนาะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะถ้าส่วนตัวแต่ในเรื่องของภาพ การกำกับภาพอะไรอย่างเงี้ยผมโห ยอมเลยอะครับคือทำออกมาได้ดีแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดี
สำหรับตัวผมเองเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่ครบทุกอารมณ์จริงๆนะครับมัน มีดราม่า มันมี โรแมนติก แต่มันก็หนักหน่วงตรงที่ ชีวิตของตัวละคร ทั้งตัวลาสโลเองและภรรยาของเขาเนี่ย
ครับ
มันช่างน่าสงสารเหลือเกินเนาะ
อืมใช่
มันน่าสงสารเหลือเกินผม โดยที่ หนังเรื่องนี้ไม่ต้องนำเสนอหรือบิ้วอารมณ์ให้รู้สึกแบบโอ้ตัวละครรันทดจังเลย อุ้ยมันเศร้าเหลือเกินดูแล้วน้ำตาจะไหลสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ย หนังเรื่องนี้ไม่ค่อยบิ้วคนดูนะแต่คนดูอ่ะจะรู้สึกอะไรพวกนี้เอง
ใช่
ทั้ง ความห่างไกล ระหว่างตัวลาสโลและภรรยา เขา ที่ใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียวที่กว่าจะได้มาเจอกันที่อเมริกา
ครับ
แล้วตัวภรรยาของเขาเนี่ยก็ ป่วย ไม่สามารถเดินได้ต้องนั่งรถเข็น
ใช่ครับ
แล้วก็มีความเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายมันก็ทรมานสำหรับเขา ยังไม่รวมถึงด้วยความที่เขาเป็นสามีภรรยากัน
ใช่ครับ
เขาก็ห่างเรื่องเพศสัมพันธ์พอสมควรมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ สามีภรรยาคู่นี้ต้องเผชิญ นะครับ ส่วนตัวละครลาสโลที่รับบทโดย นักแสดงท่านนี้เนี่ยเอเดรียนเนี่ย
เอเดรียน
คือผมเห็นเขาผมรู้เลยว่าเขาจะต้องเจออะไรคือเขาเคยเล่น หนังเรื่อง The อะไรนะ The Pianist อะไรที่เป็นเกี่ยวกับสงครามอ่ะ
ครับ
มันให้ feel แบบนั้นเลยแต่อันนั้นน่าจะหดหู่กว่า
อืม แต่ผมนะส่วนตัวผมนะกับภาพจำของตัว adrien brody นะคือคิงคอง
คิงคองป่ะ
ใช่นั่นคือเอาง่ายคือมันเป็นภาพจำเดียวในความทรงจำของผมเนี่ย เท่าที่เคยหมายถึงว่ากับนักแสดงท่านนี้ละกันนะเออผมจำได้เขาจากบทในคิงคอง
ใช่ใช่ผมก็คุ้นเพราะว่าตอนนั้นคิงคองมันดังมากไง
ดังมากโอ้โห
แล้วเขาเล่นกับนิโคลคิดแมนอ่ะ
อื้อหือที่สุดแล้วยุคนั้นนะฮะ
ใช่ครับแล้วเราดูหนังเขามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ดูหนังเวสแอนเดอร์สัน
ครับ
The Grand Budapest Hotel เราก็จะเห็นเขาหน่อยๆอย่างนี้ นะครับก็เขาต้องบอกว่าเขารับบท ตัวละครตัวเนี้ย ไม่ใช่แบบอารมณ์ผุงผางโวยวายหรืออะไรนะหรือเล่นแบบ
ครับ
เล่นใหญ่รัชดาลัยแต่แค่รู้สึกว่าเขาถ่ายทอดความเจ็บปวดความที่มีแผลอะไรข้างในใจออกมาได้ดีมากๆมันรู้สึกว่ามันปวดร้าวไปหมดโดยที่
ครับ
ไม่ต้องอะไรกันมากมายนะครับ แต่เขาเป็นคนมีความสามารถ ในแง่ของสถาปัตยกรรมเนี่ย เก่งมากๆเขารู้เลยว่า ถ้าจะสร้างอะไรแบบนี้ต้องใช้หินแบบไหนต้องใช้ดินแบบไหนต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลย
ครับ
แต่ว่า เขาผิดตรงที่เขา ไม่ใช่คนอเมริกัน เขาหนีสงครามมา
ใช่
ทุกคนก็เลยมองเขาแบบว่า ก็แค่คนที่เป็นสถาปนิกคนหนึ่งก็ไม่ได้แบบเลิศหรูอะไรมากมาย ไม่ใช่คนอเมริกัน และอย่างหนึ่งเอเดรียนต้องออกเสียงภาษาอังกฤษที่แบบ ติดสำเนียงออสเตรียฮังการีหน่อยๆเห็นว่าเขาบ่นเนี่ยว่าใช้
ใช่
AI ทำใช้
อืมอืมอืม
AI ทำ ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การสร้างไป เพราะผมเชื่อว่าเขาใช้ AI เพราะว่า เขา ไม่สามารถให้นักแสดงแบบออกเสียงอะไรแบบนั้นได้ AI น่าจะง่ายกว่า
ใช่
อันนั้นก็เป็นเรื่องของไอ้นี่ไป อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนักแสดงทุกคนเล่นดีมาก กายเพชรที่เล่นที่รับบทเป็น
อืม
นายจ้างของลาสโลเนี่ย
แฮร์ริสัน
เมดินสันเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาเล่นดีมาตลอดนะ ใครที่เคยดูหนังของกายเพชรก็จะแบบมีเมนโตหรืออาร์แมนแมทหน่อยไอรอนแมน3ที่เล่นเป็นอัลบิชคิเลียน เขาเล่นดีเรื่องแต่เล่นเนี้ยก็จะแบบมีอายุนิดนึงเล่นเป็นชายวัยสัก60ประมาณนี้มั้งที่แบบ
อืม
มีความต้องการที่อยากจะสร้าง อาคารแห่งหนึ่ง เพื่อแบบ ชุมชนเพื่อเมืองอะไรของเขานี่แหละ นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนบารมีของเขาเพราะว่าเขาเองเป็นนักธุรกิจที่แบบเป็นเจ้าของห้างใช่ไหมเจ้าของห้างสรรพสินค้า
ครับ ใช่ครับ ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือน
รวยอยู่แล้ว
feel เป็น เจ้าสัวในเมืองเมืองหนึ่งละกัน
เจ้าสัว
feel นั้นเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แต่หมอเนี่ยจะมี part หนึ่งคือถ้าอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจคือจะโมโหโวยวาย
ใช่เป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มากๆ เขาก็เลยเอา ลาสโลมาอยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็มาดูแลงานสร้าง แต่ด้วยความที่อยู่ด้วยกันอะไรบางอย่างก็จะมีเกี่ยวกับการเหยียดการพูดจาที่แบบ ไม่ค่อยเข้าหูกันก็ทำอะไรบางอย่างที่ไม่น่าโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็มีหลายๆอย่างลึกมากๆ
ก็อารมณ์เหมือนแบบเหมือนหนังก็จะให้เห็นว่าเอ้ย คนมีอำนาจคนมีเงินเนี่ย เขาทำทุกอย่าง กับการกลับตัวของลาสโลทอสเนี่ยเป็นผู้อพยพ หนึ่งและสองเอาง่ายจน ไม่มีจะกินเอามาใส่เขาอยู่สามคือศาสนาอีกมันมี conflict ในเรื่องของ ศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยโอ้โหลองคิดดูดิ ตัวละครของตัวเอเดียนเนี่ยต้องเจออะไรและการกระทำของตัวแฮร์ริสันเนี่ย กระทำอะไรบ้างอืม
ทำไมว่าการเป็นยิวในอเมริกามันผิดด้วยเหรอ <laughs> มันผิดด้วยเหรอ
อืมใช่ แต่เพิ่มเติมนิดนึงเสริมคุณชื่นชมตัวกายเพียสไปแล้วผมนี่ อาจจะต้องชื่นชม เฟลิซิตี้โจน รับบทเป็นอลิซาเบธทอด คือผมรู้สึกว่า เขาควรได้รางวัลสักทีนะสำหรับโจนเนี่ยผมรู้สึกว่าคือผมติดตามผลงานเขาเนี่ยเขาเล่นStar Wars Rogue One เล่น The Theory of Everything คือแบบผลงานการแสดงของ Felicity Jones คือ โห ไม่ธรรมดาจริง
เขาเป็น เหมือนเขาเป็นหน้าใหม่แล้วเขาก็ได้เข้าชิงออสการ์เลยอะ ถ้าผมจะไม่ผิด
ๆใช่ ใช่ก็คือได้ เขาเรียกว่าไงชิงออสการ์แหละ แล้วท้ายก็ตกเป็นของนักแสดงท่านอื่นอืมก็เสียดายเหมือนกันนะ
ครับ คือโดยรวมนักแสดงหนังเรื่องนี้เล่นดีกันทุกคนนะครับเล่นดีมากๆจริงๆ
ใช่
นะอันนี้เป็นส่วนของนักแสดง
ครับ
ผมอยากจะพูดอย่างนี้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยด้วยความที่มันยาว3ชั่วโมงมันก็จะมีการแบ่ง part ใช่ไหม
ครับ
part ช่วงแรก ช่วงกลางช่วงท้าย แล้วก็มี intermission คั่นอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้น นะครับ เรามาพูดถึงเมื่อกี้คุณวิศวามพูดถึงการถ่ายภาพที่สวยใช่ไหม
ครับ
สวยจริงสวยจริง เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยถ่ายด้วยฟิล์ม 100% ใช้ฟิล์ม35ในการถ่าย
ครับ
อาจจะบอกเอ้ยเรื่องอื่นก็ถ่ายด้วยฟิล์มนี่มันวิเศษยังไงคือวิเศษตรงที่ หนังเรื่องนี้เขาใช้ระบบฟิล์มในการถ่ายทำแบบหนึ่งที่ ในอดีตเนี่ยประมาณ 30-40 ปีเขาใช้กัน นั่นคือระบบที่ชื่อว่า
ครับ
Vista Vision ตอนแรกมันขึ้นหน้าโลโก้ในหนังเลยผมตอนแรกก็ไม่เข้าใจ Vista Vision คืออะไรก็เลยไปหาข้อมูลอ๋อ มันคือระบบที่สตูดิโออย่าง Paramount Picture เนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมา เพราะว่า ในช่วงนั้นเนี่ยการที่จะถ่ายหนังด้วยฟิล์มอะฟิล์มมันแพงเนาะแพง ยิ่งฟิล์ม70 มม.เนี่ยถ้าคุณอยากจะถ่ายหนังที่มัน เป็น wide screen กว้างๆใหญ่ๆใช้เลนส์ anamorphic ก็ต้องเป็น70 มม.แต่มันไม่ไหวอะก็เลยต้องใช้ฟิล์ม35 มม.แต่จะทำยังไงล่ะ ถ้าเราอยากจะได้ภาพแบบกว้างๆถ่ายแล้วมันแบบเลนส์มันไม่โค้งไม่เบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบ Vista Vision นั่นก็คือปกติแล้วกล้องฟิล์มเนี่ยพอฟิล์มมันร้อยขึ้นมามันจะร้อยแบบแนวตั้ง มันจะเป็นเฟรมแบบสี่เหลี่ยมเป็นรูดเป็นแนวตั้งมันก็จะได้อัตราส่วนภาพประมาณนึง แต่ Vista Vision เนี่ยมันจะเป็นแนวนอนฮะ พอได้เป็นแนวนอนปุ๊บเนี่ยมันภาพมันจะกว้างกว่าเดิม ภาพมันจะคมชัดกว่าเดิม มันจะมีมิติมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนังเรื่องนี้เอาไปถ่ายพวกวิว ถ่ายภาพ มันจะพวกตึกสถาปัตยกรรมต่างๆมันจะออกมาสวยและกว้างเลยฮะโดยที่แบบไม่ต้องแบบถอยกล้องไปแบบไกลๆอ่ะ มันจะเห็นครบหมดแล้วมันไม่เบี้ยวด้วย ซึ่งระบบเนี้ยมันก็เป็นที่พูดถึงกันมากในยุคนั้นแต่ว่าปัจจุบันไม่ค่อยใช้กันแล้ว เพราะทุกคนหันมาถ่ายกล้องดิจิตอลถ้าเป็นส่วนใหญ่ ไอ้ระบบ Vista Vision เนี่ยก็ถูกเก็บไปแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็เอามาใช้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นความฉลาดมากที่ผู้กำกับภาพเนี่ยรอเคอรี่เอามาใช้ แล้วปรากฏว่ามันสุดยอด คุณก็อย่างที่คุณบิวซีวอมเห็นว่ามันสวยมันกว้าง ใช่เลย
ใช่
อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือดนตรีประกอบ เนี่ย ก็ได้คุณแดเนียล บรเบิร์กจากอังกฤษเขาทำดนตรีทดลองอยู่แล้ว แล้วก็เลยมาทำดนตรีประกอบหนังเรื่องนี้ ครั้งแรก ก็ได้ออสการ์เลยคุณ
อืมไม่ธรรมดาจริง
ใช่คือดนตรีประกอบคุณบีซีบอกว่าเอ้ยมันก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่อยากจะบอกว่าดนตรีประกอบอ่ะ
ๆใช่
มันเป็นทั้งดนตรีมันเป็นทั้ง sound design ที่ใส่ความรู้สึกเข้าไป
แต่ว่ามัน impact จริงสำหรับเขาเรียกว่า sound สำหรับที่ไอตัวอาคารนั้นอ่ะ มันคือยิ่งใหญ่จริงแต่ไม่รู้สิผมอาจจะ bias ส่วนตัวมั้งคือผมชอบดูนมากกว่า <laughs> ผมมองว่าหนังเรื่องนี้ชื่อ The Brutalist จริงแต่ มันก็เหมือนหนังชีวประวัติของตัวลาสโล ทอสเนาะ มากกว่าว่าเขาต้องเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยผ่านเรื่องราวเจอคอนฟ lict ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้ก็รอบน้อยด้วยแหละ ตอนนี้รอบน้อยแล้วเพราะหนังก็เข้ามาเกือบวีคนึงแล้วเนาะแล้วก็ ก่อนที่จะมีหนังใหม่เข้ามาเนี่ยผมว่าอาจจะ รอบน้อยไปอีกหรือโรงที่ฉายก็น้อยน้อยรอบเข้าไปอีกอะไรเงี้ยฮะก็เลยอยากจะแนะนำสำหรับคอหนังละกันผมพูดตรงๆเนาะ มันก็คอหนังอะถ้าชอบดูหนังผมก็แนะนำให้ดูว่า มันเข้มข้นมันสนุกภาพสวย
สามารถติดตามพอดแคสต์ของเราได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เข้าไปกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กด Subscribe กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับ และในช่องทางอื่นๆอย่าง Apple Podcast Spotify และสามารถติดตามข่าวสาร บทความ และรีวิวภาพยนตร์และซีรีส์เรื่องอื่นๆได้ในแฟนเพจ Facebook วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมาด้วยนะครับ